สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ หามาชมนะครับ ควานใหม่ของแม่พูนนะครับ ซึ่งควานคนนี้นะครับ จะมาดูแลแม่พูนนะครับระหว่างแม่พูนนะครับ มาอยู่พัทยานะครับ มาทำงานนะครับทำงาน อยู่ที่พัทยานะครับ พ่อใหญ่ก็อยู่ที่บ้านนะครับรออยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เข้าฤดูแล้งนะครับ ก็ต้อง แบ่งกันนะครับ หานะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนที่หาอาหารนะครับ เพราะว่าช้างแต่ละเชือกนะครับ ใช้นะครับ อาหารใช้หญ้าประมาณ ค่อนข้างที่จะมากนะครับต่อวันนะครับ ก็พอดีนะครับมีทางปางติดต่อมานะครับ ให้มาช่วยทำงานนะครับ ซึ่งนะครับก็ปางก็จะเปิดในวันที่ สิบสอง นี้นะครับ สิบสอง ธันวานี้นะครับ ก็ อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยที่มานะครับก็ช้างก็จะมีอาหารการกินนะครับ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับที่นี่นะครับ อยู่พัทยานะครับ หญ้าอาหารนะครับ ก็ หาได้ง่ายนะครับ หาได้ง่ายนะครับ ก็ต้องใช้แค่ ค่าน้ำมันนะครับน้ำมันไปแค่นั้นเองนะครับ เติมน้ำมันไปนะครับ ต่างอยู่จากอยู่ที่บ้านนะครับทั้ง ค่าหญ้านะครับ ค่าน้ำมันนะครับ ที่อยู่ที่บ้านนะครับหญ้าก็ค่อนข้างที่จะหาลำบากนะครับ เพราะว่าเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้นะครับก็คือวันแรกนะครับที่ควานคนใหม่นะครับ มา ทำการทำความคุ้นเคยนะครับ กับแม่พูนนะครับ กับแม่พูนนะครับ เป็นวันแรกนะครับ ก็ อาบน้ำนะครับ อาบน้ำให้กับแม่พูนนะครับ แล้วก็จะพาแม่พูนมาไปหัดเดินนะครับ ไปเดินใน ชิ้นคุ้นเคยนะครับ พื้นที่นะครับ อ่านะครับอ่าการที่แม่พูนมานะครับ ก็มีเงินเดือนนะครับอ่าทางปางก็จ้างเป็นเงินเดือนมานะครับ จ้างเป็นเงินเดือนนะครับ ก็ จะเปิดนะครับ ปางจะเปิดวันที่ สิบสอง ธันวานี้นะครับ ปางนี้นะครับที่อ่าแม่พูนมาอยู่นี่เองนะครับ ก็จะเปิดวันที่ สิบสอง นะครับ ก็ยังไม่ทราบนะครับ ยังไม่ทราบว่าอาจจะมีแขกมาเยอะหรือเปล่านะครับ หลังจากเปิดปางแล้วนะครับ แต่ว่าทางปางก็ยังอ่า ให้เป็นเงินเดือนนะครับ ยังให้เป็นเงินเดือนนะครับ แต่สำหรับเงินเดือนนะครับ ทั้ง คนและก็ช้างนะครับ กินเยอะนะครับ กินเยอะนะครับ แต่คนไม่เท่าไหร่นะครับ ช้างนะจะกินเยอะนะครับ ก็เฉพาะเงินเดือนไม่พอนะครับ เลี้ยงช้างแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีรายได้อื่นนะครับเสริมเติมขึ้นมานะครับ ครับเดี๋ยวนะครับต่อไปนะครับก็จะไปดูตอนที่แม่พูนนะครับ เดินนะครับเดินแล้วก็ไปชมบริเวณรอบๆนะครับในในปางนะครับที่ปางนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเกยนะครับที่จะ ใส่เก้าอี้นะครับ ใส่แงงนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะหัดนะครับ ซ้อมนะครับไม่ใช่หัดนะครับก็คือซ้อมเดินนะครับ ให้กับให้แม่พูนนะครับชินนะครับชินกับ พื้นที่ใหม่นะครับที่มาอยู่นั่นเองนะครับ รวมกับควานด้วยนะครับให้ชินกับควานนะครับ นี่นะครับ ลืมนะครับ ลืมใส่เปลือกกระโดนนะครับ เปลือกกระโดนนะครับ ก็โบราณนะครับ เขาจะนิยมใช้เปลือกกระโดนนะครับ เพื่อที่จะรองบนหลังช้างเพื่อที่จะ ไม่ให้หลังช้างนั้นแตกหรือว่าขาดถลอกนั่นเองนะครับ เพราะว่าพรมนะครับ พรมอาจจะแข็งนะครับ พรมที่รองนั่นเองอาจจะแข็ง ก็เลยต้องใช้นะครับ เปลือกไม้นะครับ เปลือกไม้ เปลือกกระโดนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็จะใช้พรมที่นุ่มนะครับ นุ่ม นี่นะครับอ่าแม่พูนครับนิ่งนิ่งมากนะครับ นิ่งมากนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ อ่า เป็นช้างลากไม้นะเปลี่ยนไปจากช้างลากไม้มาเป็นช้างนั่งเก้าอี้นะครับแม่พูนนะครับก็เลยชินชินในการนั่งเก้าอี้นะครับใช้แงงนั่นเองนะครับ ครับนี่นะครับ มาดูข้างบนนะครับ นี่นะครับ ใส่เก้าอี้นะครับ ใส่เก้าอี้นะครับ ก็จะมีอ่า ควานของลูกติ๊กนะครับ มาช่วยฝึกด้วยนะช่วยฝึกทั้งควานทั้งช้างด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ควานของหาดุกดิกนะครับ ควานของพังดุกดิกนะครับ นี่นะครับดุกดิกที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ดุกดิกนะครับ นี่นะครับน้องเบนก็มาแล้วนะครับอาบน้ำมาแล้วนะครับ นี่นะครับดุกดิกนะครับหา ฝั่งนี้ก็ ทองดีนะครับทองดีนะครับ นี่นะครับบริเวณรอบๆเกยที่รับแขกรับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็จะขึ้นมา นั่งแยงช้างข้างบนนี้เอง นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับหน้าตาควานใหม่ ของแม่พูนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับนิ่งมากนะครับแม่พูนนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนนะครับก็รับนักท่องเที่ยวนะครับแม่พูนทำงานรับนักท่องเที่ยวเพื่อ หาเลี้ยงชีพของตัวเองนะครับสำหรับแม่พูนนั่นเองนะครับ มาอยู่ที่พัทยานะครับก็ถ้าได้เงินเดือนแบบนี้ตลอดนะครับก็ดีนะครับดีนะครับก็เงินเดือนก็จะได้เป็นค่าน้ำมันเป็นค่าน้ำมันอาจจะ น้อยนิดอาจจะไม่พอนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับแต่ก็อย่างน้อยนะครับ อาหารการกินที่นี่นะครับอุดมสมบูรณ์กว่าที่บ้านนะครับแม้แต่หน้าแล้งนะครับแม้แต่ฤดูแล้งนะครับก็ยังมีหญ้ามีอาหารนะครับรวมทั้งต้นสับปะรดนั่นเองนะครับก็ราคานะครับก็ ถูกกว่านะครับที่สุรินทร์นะครับเพราะว่าเขตนี้เป็นเขตที่ ปลูกสับปะรดนะครับปลูกต้นสับปะรดนั่นเอง นี่นะครับบรรยากาศนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ไปชมบรรยากาศตอนที่พาแม่พูนไปเดินนะครับพาแม่พูนไปเดินนั่นเองนะครับ มาถึงเกยนะครับเดี๋ยวพา แม่พูนนะครับหยุดกินน้ำนะครับหยุดกินน้ำก่อนนี่นะครับก็จะมีน้ำถังนะครับเพื่อที่จะไว้ให้ช้างได้กินได้เล่นนะครับกระหายน้ำนะครับดับความร้อนนะครับ อ่าทำให้พูนก็ไม่ได้ใส่เก้าอี้มานานนะเป็นปีแล้วนะครับตั้งแต่โควิดนะครับตั้งแต่ปาง ปิดตัวลงนั้นนะครับแม่พูนก็ไม่ค่อยได้ใส่เก้าอี้เท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวก็จะนำเก้าอี้ลงนะครับปลดเก้าอี้ออกนะครับ ผมก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ